ครับตอนนี้ก็รถบุ้งบินดินด่วนเต็มคันแล้วครับกำลังจะออก งานนี้รถดำ เหลือเที่ยวละร้อยสิบบาทนะครับแต่วิ่งใกล้ๆนะครับ ก็พอได้นะครับราคานี้ วิ่งระยะทาง กิโลกว่าๆนะครับ เที่ยวร้อยสิบนะครับพอ พอได้ค่าน้ำมันนะครับ ถ้ามีงานใกล้วิ่งขนาดนี้ก็พอเหลืออยู่ครับวันหนึ่งก็ตกไปสามสิบกว่าเที่ยวนะ เฉลี่ยค่าน้ำมันไปก็ พันหนึ่งนะครับก็เหลืออยู่ประมาณสองพันกว่าบาท ก็พออยู่ได้ครับ แต่ก็งานก็ไม่ค่อยมีงานใกล้ๆอย่างนี้นะครับส่วนมากมีแต่วิ่งห้ากิโลหกกิโล
Tadi lah naik
นี่ก็ เราเล่นเราได้ เออกัดเราเจ๊ก หรือครึ่งเราเจ๊กก็ ไปเป็นไงเป็นไงจุดแต่ได้พอเต้นครับ ตอนนี้ก็ใช้รุ่งเรืองกำลังตักอยู่นะครับ ทุกวันนี้ถ้าเลือกงานก็ ไม่มีงานทำนะครับเพราะว่างานมันน้อยรถมันเยอะ งานส่วนมากก็ ตัดราคากันนะครับ งานไม่ค่อยได้ราคาน้ำมันแพงนะครับ น้ำมันรถดำก็วันหนึ่ง ถ้าถ้าวิ่งไกลครับน้ำมัน วันละพันห้านะครับ ถ้าวิ่งใกล้ๆก็วันละพันนะ ว่าน้ำมันสามสามสิบสามบาทนะครับช่วงนี้ ไปก็รถช่างเอกเจริญยนต์ครับกำลังจะต่อคิวครับ กำลังจะถอยใส่ดินอยู่นะครับของรถช่างเอกเจริญยนต์ครับ คิวต่อไปก็ของพิกุลทองดั้มซิ่งครับ ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามคลิปต่อไปของพิกุลทองดั้มซิ่งนะครับขอบคุณครับ